ถ้าจะกินไอติมสไปเดอร์แมนต้องเรียก
Hi guys, welcome to Fizart VLOG นะครับ
โอเค วันนี้เนี่ยนะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปหาคนคนหนึ่งซึ่งผมจะบอกว่าคนนี้เนี่ยนะ
นี่เหมือนชื่อผมเลยรู้เปล่าเสื้อสไปเดอร์แมน
ใช่ ใช่เขาเป็นคนที่ใส่เสื้อสไปเดอร์แมนทุกคนเขาใส่เสื้อสไปเดอร์แมนเพื่อจะไปขายไอติมให้กับเด็กๆอ่ะผมว่านี่เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเจอกับเขาแล้วก็ไปพูดคุยกับเขานะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยไปแต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบร์เขากำลังขายอยู่ตรงไหนนะแต่ว่า
ใช่ ใช่
ผมคาดว่าเขาจะอยู่ที่หาดนราทัศน์ไปเจอกันที่หาดนราทัศน์ครับ
ทะเล ไป
ไปกันปิดกล้อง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 
ครับ
ใช่ไหม
แกครับ
นี่ฮะทุกคนสไปเดอร์แมนฮะแห่งเมืองนราธิวาส
เรียกมันสไปเดอร์แมนค่ะ
เจ๊
<laughs> ปะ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 
แต่เขาเป็นนักบอลนาราใช่ไหม
อ๋อนี่เนาะ
ครับผม
ทำไมเบถึงเลือกเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหม
เพราะว่าชอบสไปเดอร์แมนครับ
ชอบแล้วก็เป็นไอดอลกับเด็กๆใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างแบร์ขายดีมาก
ก็ขายดีอยู่ครับ
ขายดีเรื่อยๆนะแบร์อยู่แถวไหนในหาดนราทัศน์ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
ถ้าเห็นสไปเดอร์แมนมีอยู่คนเดียวนะฮะตอนนี้ บาร์บี้เอาอะไรฮะเลือกเลยเลือกเลย
แล้วอยากดูหน้าสไปเดอร์แมนตัวจริงไหมอ่ะ
บะหมี่ต้องใส่ต้องใส่และต้องใส่
นี่สไปเดอร์แมนจะถอดแล้ว
ขอเวลาพี่ขายของดี อะไรประมาณนี้
โอ้ยอดขายก็โอเคอยู่พุ่งอยู่ครับ
แบเริ่มขายตอนไหนอีกเลย
เป็นเดือนที่สองนี่เดือนที่สอง
อ๋อเดือนที่สองเอง
เดือนที่สอง
ส่วนใหญ่จะเวียนไม่จอดนาน
อ๋อ
ใช่
เฉพาะลูกค้าแบบเรียก ถ้าจะกินไอติมสไปเดอร์แมนต้องเรียก
ต้องเรียกให้ทันนะ
ครับ
บาร์บี้เอารถอะไรฮะ
เอาอันนี้ ครับ
เอาไหนครับชอบบอล
ไอ้ไปยี่วุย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 
โอเค เมื่อก่อนแบ็คเขาเล่นบอลให้กับปัตตานี FC แล้วก็นรายูไนเต็ด
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นโควิด -19 ก็เลยมาทำอาชีพเสริม
ใช่ อาชีพเสริมบรรเทาโควิด
อ๋อสุดยอดนะ
ครับ
ไปเล่นตำแหน่งอะไรนะเมื่อก่อน
แบ็กซ้ายครับ
แบ็คซ้าย
ครับผมเอาไอติมอะไร
ดูทุกคน ยอดขายก็ดีขึ้นนะทุกคนนะ เขามี character ที่ชัดเจนทุกคน
วานิลาช็อกโกแลต
อยากไปช่วยด้วย
สตรอเบอรี่หมด
ของแถมด้วยครับ
ถ้าใครเจอต้องเรียกนะทุกคนนะ
ยังรบ
เตรียมคำถาม
เตรียมคำถาม
ทำบ้าบอมันให้มัน
วันนี้ฮะสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนรู้
คือผมจะบอกว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยก็เป็นไอดอลของเด็กหลายๆคนใช่ไหมแล้วแบ็คเขาก็ขายไอติมไอติมนี่ก็คือสำหรับเด็กคือเด็กจะชอบไงแล้วแบ็คเขาประยุกต์เอาสไปเดอร์แมนที่เป็นไอดอลของเด็กๆอ่ะมาเป็นตัวตนแล้วก็มาขายแบบเนี้ยมันเจ๋งมากๆเลยน้องผมก็เป็นสไปเดอร์แมนเหมือนกันวันนี้
เหมือนในการ์ตูน ใช่ วันผมก็มีเสื้อสไปเดอร์แมน
ยอดมาสิ
เด็กๆจะชอบ
แบเวลาแบนับตังค์เห็นใช่ไหมแบตานี่
เห็น
เห็นขับรถเห็น
ลำบากนิดนึงใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ทำได้สุดยอดครับสุดยอด
โอเค ปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่เร็ว
มีแมงมุมปล่อยใหญ่
ปล่อยแล้วเป็นปะ
เป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
ได้ไหม
โอเค
ย่าแม่
อร่อยไหมอร่อยไหมไอติม
แม่ย่าแม่
อาเบที่ใส่ชุดสไปเดอร์แมนขายไอติมเมื่อกี้เนี่ยนะผมว่าเขาสุดยอดมากๆเลยเขาขยันทำงานมากๆเลยนอกจากจะเตะบอลแล้วเขาก็ยังขายน้ำปั่นขายลูกชิ้นแล้วก็ล่าสุดก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นสไปเดอร์แมนขายไอติมเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยจริงๆผมชอบมากเลยความคิดเนี่ยมันเจ๋งอ่ะไม่เขาเรียกว่าไม่เลือกงานอ่ะอะไรก็ทำได้หมดอ่ะเพราะว่าช่วงเนี้ยโควิด -19 ไงก็เลยทำให้ฟุตบอลเนี่ยหยุดอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบคเขาก็มาขายไอติมมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยคือผมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไปดูบอลนรายูไนเต็ดใช่ไหมผมเห็นบังเข้าอยู่ในสนามเตะบอลอยู่พอเกมนั้นจบปุ๊บผมก็ไปดูอีกสนามหนึ่งเป็นสนามฟุตบอลชุมชนนะก็นราธิวาสก็จะมีการแข่งวันนี้ปีละครั้งอะไรประมาณเนี้ยผมไปอยู่ที่สนามนี้ต่อผมก็เห็นบังเข้าอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามาในชุดของพ่อค้าขายน้ำปั่นตามอัศจรรย์อะไรเงี้ยคือสุดยอดจริงๆนะคือขยันมากอะเตะบอลเสร็จ ปุ๊บ มาขายน้ำปั่นต่อเป็นพ่อค้าต่อนี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะถ้าทุกคนมาเที่ยวหาดนราทัศน์นะก็จะเห็นแบกเขาอะไรแบบขับรถอะไรประมาณนี้ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะฮะเป็นรถไอติมสีเหลืองนะฮะแล้วก็ระหว่างนี้ผมกะว่าจะพาไปดูบรรยากาศของนราธิวาสยามเย็นนะฮะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปวนรถกันต่อนะแล้วก็ ไปดูกันว่ามีอะไรที่เด่นๆมากนะแต่ผมรู้สึกว่าจะมีนกแก้วอยู่ฝั่งนู้นใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ทุกคนเห็นไหมจะมีคนมุงตลอดเวลาทุกคน
ใช่เหมือนคนเล่นบอลแบบ
มันน่ารักดีนะผมว่าคือเราปล่อยไปอ่ะแล้วมันก็กลับมามันไม่บินหนีอ่ะ มันเชื่องมันเชื่อง นี่ทุกคนดู ลองจับดูลองจับดูไหม
เอาตัวเล็ก
<laughs> น้องผมกลัวทุกคนนี่ทำเป็นพูดว่ากล้า
ตัวเล็ก
ไหนตัวเล็กอย่างนี้
นู่น
ตัวเล็ก เดี๋ยวเรารอแบคเขาปล่อยอีกรอบนึงนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง นี่ทุกคนก็จะมีแบบนี้ด้วยทุกคนเขาเรียกว่านักฟุตบอลมาเตะฟุตบอลแบบซ้อมบอลอ่ะใช่คือมันได้อีก feel หนึ่งอ่ะมันแตกต่างกับการซ้อมที่สนามหญ้าโดยทั่วไปนะแบบนี้ก็คือจะได้อีกอารมณ์หนึ่งใช่ ผมว่าน่าสนุกดีนะเตะบอลแบบบนชายหาดนะโอเคฮะทุกคนผมจะบอกว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้อยู่นะพาลูกหลานมาที่หาดนราทัศน์นะก็อย่าบอกว่าอย่าปล่อยให้ลูกเล่นน้ำตามลำพังทุกคนนะควรจะมีผู้ใหญ่คอยดูอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลย
นู่นไปแล้วครับผู้ชม
นู่นนกปล่อยแล้วทุกคน
ใช่
ดูนกไปแล้วนู่น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมนี่ทุกคนมันมาแล้วทุกคน เห็นไหม นี่เห็นไหมมันก็มาอยู่ที่จุดของมันมาเมื่อกี้โอ้โหสุดยอด ที่จริงก็มีแบบสนามเด็กเล่นอีกแล้วก็มีอาหารการกินอีกแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยฟ้าก็เริ่มมืดแล้วทุกคนในกล้องอาจจะไม่เห็นทุกคนนะแต่ผมจะบอกว่าตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วก็คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะมัสมี่มาเร็วมาปิดคลิปเร็ว ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้เงี้ยพอได้ครับจะได้ออกคลิปใหม่ๆของพวกเราบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเดือดเล่มทุกคนนะเขาเป็นตากล้องให้ผมอยู่ตอนนี้แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนี่การที่เราถอดรองเท้าเดินบนสาทะเลมันสนุกมากๆเลยมันได้อีกแบบ ได้อีก feel หนึ่งอ่ะใช่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย